สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมก็ให้ FC นะครับมารับชมกันนะครับ ว่า ทำความสะอาดคอกช้างนะครับผมแล้วก็ดูว่าพ่อพายเป็นยังไงบ้างนะครับพ่อพายจอนนี่ครับนี่ครับคอกแรกครับผมเชือกแรกของเราก็คือพ่อพายจอนนี่นะครับ ก็ควานโป่งดูแลอยู่นะครับนี่ครับ ก็วันนี้นะครับ อาหารของพ่อพายจอนนี่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผมต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็มีต้นก้ามปูนะครับ แล้วก็มี ทางหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียนี่จะให้กินเป็นตอนเย็นนะครับควานโป่งครับเมื่อกี้ควานโป่งไปตัดหญ้าเนเปียมาใช่ไหมครับ นี่ครับควานโป่งนะครับ ก็ไปตัดหญ้าเนเปียมาให้กับทางพ่อพายจอนนี่นะครับ ก็เห็นบรรยากาศกันแล้วนะครับ ยามเย็นๆนะครับ แล้วก็เห็น เนื้อตัวของช้างแต่ละเชือกแล้วว่าอารมณ์ดีนะครับ ผมสดชื่นแจ่มใสนะครับ แล้วก็ดู เป็น ครับก็นี่ครับเนื้อตัวนะครับของแต่ละเชือกนะครับ เห็นพ่อพายจอนนี่แล้วอีกหลายๆเชือกครับคอนเวนต์จะพา FC ไปรับชมกันนะครับผมนี่ครับดูครับเชือกแรกครับ ที่เห็นอยู่นะครับ FC ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นทางพ่อพายจอนนี่นะครับผมพ่อพายจอนนี่ ดูครับเนื้อตัวครับ อยู่ภายใต้การดูแลของพี่ควานโป่งนะครับผมพี่ควานโป่ง ผมก็เข้าไป ล็อกคอนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับแบบนี้ครับ เรามาชมเชือกต่อไปกันครับ ดูครับดู น้องสงกรานต์นะครับผมนะครับ นี่นะครับเชือกต่อมาของเราก็คือน้องสงกรานต์นะครับ น้องสงกรานต์เรานี่ก็ภายใต้ฝีมือของควานดำนะครับควานดำก็พาเข้า เราไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม FC ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็การเข้าช้างนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผม นี่ก็คือวิธี ของพี่ควานนะครับ ที่ศูนย์รักช้างต้องทำนะครับ ก็ได้ รับคำสั่งนะครับ จากท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขนะครับ ก็ ให้เน้นนะครับ เน้นย้ำความสะอาดนะครับคอกช้างทุกคอกนะครับผมความทุกคอกแล้วก็การกินของช้างการอยู่นะครับ น้ำนะครับ ไม่ให้เลอะไม่ ให้มีสิ่ง ก่อให้เกิดการติดเชื้อนะครับ ต้องดูแลความสะอาดนะครับผมนี่คือคำสั่งนะครับของท่านประธานนะครับผม พ่ออยู่นะ เด้งไปไหม อย่าเพิ่งถ่ายนะอย่าเพิ่งถ่าย เนี่ยครับชมบรรยากาศครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จครับผมครับ FC ครับ ควานโป่งนะครับ ก็นำอาหารนะครับ ให้กับทาง พ่อพายโจนี่นะครับ ทาง น้องสงกรานต์นะครับซีดอสงกรานต์นะครับ ครับ ควานบีก็อยู่บนคอพายดอยครับ เช่นเดิมครับ FC ครับ เช่นเดิมเลยนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศทุกคนนะครับช่วยกันทำงานทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยว จะ มีการเปลี่ยนโซ่นะครับของพ่อพายดอยนะครับผม ครับดูครับ ดูทางแม่กำแพงครับ กับควานโป่งครับ ควานโป่งนะครับก็ ทุกอย่างครับผมนะครับ นะครับ ควานโป่งดุยๆนะครับ แม่กำแพงกินครับไปสิดูครับอย่าง อร่อยอร่อยเลยครับ ทั้งหญ้าเนเปียนะครับ ทั้งต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็ทั้ง เป็นทางต้นไม้นะครับ ที่ไปตัดมาให้กับช้างได้กินนะครับ ทางพ่อพายนะครับ ทางแม่พังนะครับ นะครับ ตัวกับสมาชิกครับผมตอนนี้ครับพี่ควานนะครับ การที่จะเข้าช้างนะครับ แต่ละครั้งนะครับ ไม่ต่ำกว่า3 ถึง 4 คนอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ครับ ก็ ควานโป่งครับก็เป็น มือขันนะครับอีกแล้วครับ กับพายดอยนะครับ ถึงจะเข้า กันไม่ได้ก็ ดูครับช่วยกันดูครับผม นี่ครับหลังจากย้ายพ่อพายดอยนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ครับควานบีนะครับ ก็ย้ายพ่อพายดอยนะครับออกมาเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้ครับมาดูทางพี่ควานนะครับทำอะไรกันครับ นี่ครับผมดูครับ FC ครับ ทางพี่ควานนะครับ ก็มาทำการเปลี่ยนโซ่ให้กับพ่อพายดอยนะครับ น้ำแฉะตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาดินมาใส่นะครับ พี่โป่งครับนี่ครับโดยควานโป่งนะครับผมนะครับควานดำก็มาช่วยนะครับ FC ครับนี่ครับ นี่ครับตอนนี้เปลี่ยนโซ่นะครับควานโป่งก็ทำการเปลี่ยนลูกหมุนนะครับผมนะครับ ลูกหมุนแล้วก็เปลี่ยนโซ่นะครับ เดี๋ยวควานเบนซ์นะครับจะพา FC นะครับไปชมแม่คำแพงนะครับทางหลังกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผมดูครับ FC ครับที่เห็น
เอาแม่งเอาก้น
ตูดเยอะ ที่เห็นตูดอยู่นี่นะครับ ก็คือตูดแม่คำแพงนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเอาแมลงออกให้ควาญโป่งก่อนครับพี่ครับ นี่ครับ ควาญไทยนะครับ ก็นำโซ่มาครับ นำโซ่มาเปลี่ยนนะครับ ให้กับทางพ่อพลายนะครับ นี่ครับ FC ครับ ดูครับ นี่ครับ ความใส่ใจของพี่ๆ ควาญนะครับ เห็นไหมครับ น้ำแฉะน้ำขังนะครับ ทำการนะครับ เป่งออกนะครับ ไล่ออกนะครับ อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาทรายเอาดินมาใส่นะครับ ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ครับ ควาญไทยนะครับ ก็รอนะครับผม ควาญไทยครับ ควาญไทยรอทำอะไรครับผม ออกทำโซ่ดักช้างนะครับผม สิครับ